สวัสดีครับ พามาดูดิน ที่ว่าใช้น้ำหมักจาวปลวก แล้ว ปรับปรุงดินมาแล้ว2-3 ปีนะครับ เนี่ยที่แปลงที่ผมบอกว่าใช้จาวปลวกใช้ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ถังมันจะอยู่ตรงนี้ แต่ตอนนี้ถังไม่มีแล้วเหลือแปลงโน้นใบเดียว เพราะเอาไปหมักน้ำหมักปลา เวลาผมปล่อยน้ำบาดาลตรงเนี้ย ลงมาเสร็จปุ๊บก็เอาเท้าถีบไปเลย มันก็ไหลไปตามน้ำ ไม่ได้ยุ่งยากอะไร ที่บอกว่าดินมันดีขึ้น นี่ครับ เห็นไหมดินมันจะร่วนซุยเลยเนี่ย เมื่อก่อนเนี้ย ดินมันแข็งโก๊กใครรู้จักดินโก๊ะมั่ง เนี่ยเห็นไหมร่วนซุยเลยร่วนซุยเป็น ดินนาปีเลยเนี่ย นะครับ ถ้าเป็นดินนาปัง ใครทำนาปังก็จะรู้ว่า โอ้โหสภาพดินหาตรงไหนให้ดูวะเนี่ย ดินมันจะแข็งแข็งจับก้อนเหนียว แข็งเหนียวเป็นมันๆเดี๋ยวหา แป๊บนึงนะครับ ตัวอย่าง จะหาเจอไหมเนี่ย ดินมันจะแข็งเหนียวเป็นมันเลย แต่อันนี้ปรากฏว่าเราทำการปรับปรุงดิน โอ้ไม่ได้อันนี้ก็ยังซุย เพียงแต่ว่ามันเป็นก้อนเฉยๆเนี่ยฮะ นี่คือสภาพดิน ที่ผ่าน นา ปังที่ทำมาแล้วหลายสิบปี แล้วเมื่อก่อนเนี้ยไถมันไม่ได้เป็นแบบนี้ ไถปุ๊บมันจะเป็นแข็ง แข็งมากอะ แข็งเหนียวเขาเรียกดินโกะเหรอนั่นแหละครับ ตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นนะครับ พอใช้ จาวปลวก ตอนนี้ผมยังไม่อยากบอกไปอยู่สู่โลกภายนอกในส่วนของโซเชียลนะเพราะว่าต้องทำดีๆไม่งั้นเดี๋ยวไอ้พวกเกรียนคีย์บอร์ดมันเยอะเดี๋ยวมัน กระหึ่มเอา เพราะว่าคนเชื่อมี ไม่รู้ว่าไอ้แก๊งพวกนั้นเป็นพวกพ่อค้ายาสารเคมีเปล่า เนี่ยครับ นี่คือดิน แม้จะเป็นก้อนแข็งแต่ก็ร่วนซุยนะครับ ปอกหักแตกง่ายพืชดูดอาหารได้ดี ดินเนี่ยมันก็เหมือน สมมติว่าเปรียบ เทียบก็คือดิน เนี่ยจากที่ไม่เคยทำใช้งานเนี่ย หนึ่งไร่มีปุ๋ยอยู่10 กระสอบ พอใช้ไปนานๆปุ๋ย10 กระสอบมันก็หมดไป แต่ว่า ความสมบูรณ์เนี่ยของแต่ละแปลงเลยไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นของผมเนี่ยทำมาหลายสิบปีเพราะฉะนั้นความสมบูรณ์ก็หายไปจากมีปุ๋ยอยู่10 กระสอบมันก็ไม่เหลือแล้ว ไม่เหลือแถมติดลบอีก เราก็ต้องมาฟื้นฟูดิน ให้มัน คงสภาพเดิมก่อนที่จะใช้งานมันแล้วก็มีคนถามว่าผมใช้สารเคมีไหม ใช้นะครับผมก็ใส่ปุ๋ยดูต้นไม้เป็นหลักต้นข้าวเป็นหลักถ้าข้าวมันเหลือง มันผอมอะไรเงี้ยขาดปุ๋ยก็ใส่สารเคมีไปเพราะว่า ลดกระทันหันเนี่ย มันไม่สามารถทำได้มีคนแชทมาถามผมนะว่าใช้จาวปลวกอย่างเดียวเลยเหรอหลาย นานแล้วมีแชทมาถามตอนนั้นผมเคยถ่ายลงไปอ่ะผมก็บอกไม่ทั้งหมดหรอกครับเพราะว่าผมจะดูพืชอ่ะ ว่าตอนเขาขาดปุ๋ยปุ๊บผมก็จะเติม สารเคมีไปบ้างหมายถึงปุ๋ยนะไปบ้างแต่ว่าปริมาณก็ลดลงเรื่อยๆแต่เมื่อไรที่ดินผมเนี่ย มีต้นทุนเป็นปุ๋ย10กระสอบเหมือนเดิมเนี่ยเราก็ไม่ต้องใช้สารเคมีแต่ตอนนี้อยู่ระหว่างการปรับปรุงมันก็ค่อยๆใช้สารเคมีเติมเข้าไป คนที่แชทมาถามนานแล้วไม่รู้ใครผมลืมในกลุ่มเรานี่แหละ ตอนนั้นผมโพสต์เรื่องต้นข้าวที่งามๆอยู่ นะครับ ก็ยังใช้บ้างแต่ตอนนี้ก็ลดลงไปเรื่อยๆนะครับ เริ่มลดดินเริ่มดีก็ต้องค่อยๆลดไปเมื่อไหร่ที่มีต้นทุนเป็นปุ๋ย10กระสอบอยู่ในนาก็ไม่ต้องใช้อะไรคราวนี้ เราสามารถที่จะ ปลูกพืชได้โดย ความสมบูรณ์ของ พืชเนี่ย มันก็กินปุ๋ยในธรรมชาติในดินที่เราปรับปรุงให้มันดีขึ้นรากพืชโตขึ้น แล้วก็จาวปลวกมันก็มีธาตุอาหารที่เพียงพออยู่นะครับ อยู่ที่แต่ละคนสภาพดินของแต่ละคนว่า แปลงคุณมีธาตุอาหารมีปุ๋ยให้มันเท่าไหร่โอเคเท่านี้นะครับ